วันนี้เราจะมาสอนวิธีติดตั้งประตูบานเลื่อนอลูมิเนียมสแตนเลสดัด 304 ขนาดกว้าง 2 เมตร สูง 2 เมตร 5 ประตูบานเลื่อนที่ลูกค้าได้ไปเนี่ยก็จะมีบานเลื่อนทั้งหมด 2 บาน แล้วก็มุ้งลวดอีก 2 บาน ซึ่งเราต้องใส่ทีละบาน อย่างแรกเราต้องใส่มุ้งลวดก่อน ก็คืออันที่มีกุญแจ ที่สำคัญต้องเช็คช่องแสงทุกครั้ง แล้วก็ทดสอบล็อกกุญแจ ต่อมาก็ใส่มุ้งลวดอันที่มีตะขอล็อกข้าง หลังจากนั้นก็ใส่บานกระจกที่เป็นกลอนจะมีตัวล็อกครึ่งวงกลม สุดท้ายก็ใส่บานกระจกที่เป็นแม่กุญแจ เสร็จแล้วก็ใส่ตัวกันยก มาเช็คกันค่ะว่าใส่ถูกไหม ด้านล่างรางประตูจะอยู่ระหว่างมุ้งลวดแล้วก็บานกระจกแบบนี้ตามลำดับ มาที่ด้านบนมุ้งลวดจะอยู่ในรางประตูแบบนี้ ส่วนบานกระจกก็จะค่อมราง หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ในการติดตั้งประตูบานเลื่อนอลูมิเนียมกันนะคะ หากพบปัญหาการติดตั้งประตูบานเลื่อนจาก rakangthong ก็สามารถทักมาได้ที่ LINE แอด rakangthong เลยนะคะ